Audio Jungle.
ปัญหาความเหลื่อมล้ำของการกระจายรายได้ในประเทศไทย ยิ่งนับวันยิ่งเกิดช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยมากขึ้น ดังข้อมูลจากสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพบว่า ช่องว่างของรายได้ระหว่างกลุ่มคนร่ำรวยสุดกับกลุ่มคนยากจนสุด มีความเหลื่อมล้ำของรายได้เพิ่มมากขึ้น และเป็นปัญหาที่มีความสลับซับซ้อนและมีความยากในการดำเนินการซึ่งต้องการการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ดำเนินการแก้ไขร่วมกันในหลากหลายมิติ ด้วยการเริ่มต้นเป็นรายครัวเรือนและแก้ไขเป็นกระบวนการแบบบูรณาการ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ และเพื่อสนองตอบต่ออุดมการณ์การบำบัดทุกข์บำรุงสุข กระทรวงมหาดไทยจึงได้กำหนดนโยบายสำคัญในการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการ การลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ด้วยการขจัดความยากจนในชนบทขึ้น ภายใต้การดำเนินงานโครงการการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ ชี้เป้าชีวิต จัดทำเข็มทิศชีวิต บริหารจัดการชีวิต และดูแลชีวิต ซึ่งเป็นโครงการที่ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง มีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาความยากจน ในครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปท. 30,000 บาทต่อคนต่อปีโดยในปี 2556 มีครัวเรือนยากจนเป้าหมายในการยกระดับรายได้ครัวเรือนให้ผ่านเกณฑ์จำนวน 936 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 50 ของครัวเรือนยากจนทั้งหมด 1,872 ครัวเรือน จากการขับเคลื่อนโดยใช้กลไกจากศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธาน และพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นกรรมการและเลขานุการ ภายใต้กระบวนการบริหารจัดการชีวิตครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการตาม 4 กระบวนงานคือ กระบวนการที่ 1 การชี้เป้าชีวิต มีการประชุมศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดร้อยเอ็ด มีการสร้างชุดปฏิบัติการตำบลจำนวน 151 ชุดเพื่อไปเยี่ยมเยือนศึกษาข้อมูลครัวเรือนยากจนเป้าหมายโดยตรง โดยชุดปฏิบัติการตำบลได้เคาะประตูครัวเรือนเพื่อจัดเก็บข้อมูล ค้นหาศักยภาพ และส่งเสริมให้ครัวเรือนจัดทำฐานข้อมูลครัวเรือน เพื่อเป็นข้อมูลตั้งต้นในการแก้ไขปัญหา โดยพบว่ามีครัวเรือนยากจนที่อพยพและย้ายที่อยู่ออกนอกพื้นที่ทั้งครัวเรือนจำนวน 22 ครัวเรือน เสียชีวิตแล้วจำนวน 19 ครัวเรือน คงเหลือครัวเรือนยากจนที่เป็นเป้าหมายดำเนินการทั้งสิ้น 1,831 ครัวเรือน มีการจำแนกกลุ่มเป้าหมายตามศักยภาพ โดยแยกเป็นครัวเรือนที่มีศักยภาพสามารถพัฒนาตนเองได้จำนวน 1,446 ครัวเรือน และครัวเรือนที่ต้องสงเคราะห์จำนวน 385 ครัวเรือน จากนั้นได้ร่วมกับครัวเรือนยากจนเป้าหมายจำนวน 1,831 ครัวเรือน จัดทำสมุดบันทึกการแก้ไขปัญหาความยากจนรายครัวเรือนหรือ Family Folder เพื่อสร้างความตระหนักและยอมรับสาเหตุของความยากจนของกลุ่มเป้าหมาย กระบวนการที่ 2 การจัดทำเข็มทิศชีวิต มีการสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชนที่ร่วมทีมปฏิบัติการ เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ต้นทุน ศักยภาพของครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ศึกษาอาชีพทางเลือกที่มีความเป็นไปได้และสอดคล้องกับครัวเรือน ร่วมกับครัวเรือนยากจนจัดทำเข็มทิศชีวิต และสร้างความเคารพในข้อผูกพันต่อเข็มทิศชีวิตที่จะเกิดขึ้นสำหรับการขับเคลื่อนในระดับพื้นที่มีชุดปฏิบัติการตำบลประกอบด้วย พัฒนากร ปลัดอบต. ปลัดอำเภอ เกษตรตำบล สาธารณสุขตำบล กศน.หน่วยงานราชการในระดับตำบลและผู้นำชุมชน ขับเคลื่อนภายใต้แนวคิดปฏิบัติการ 4 ทท.1 ร่วมกันพิจารณาทักษะต่อการดำเนินชีวิตต่อการทำงานทที่ 2 ร่วมการศึกษาทักษะฝีมือแรงงานทักษะอาชีพทที่ 3 ร่วมกันประเมินทรัพยากรที่ดินปัจจัยการผลิตเครื่องมือในการประกอบอาชีพ และทที่ 4 ร่วมกันวิเคราะห์ตัดสินใจหาทางออกแนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจน กระบวนการที่ 3 การบริหารจัดการชีวิต โดยครัวเรือนยากจนบริหารจัดการชีวิตตามเข็มทิศของตนเอง ในส่วนแรกครัวเรือนยากจนบริหารจัดการชีวิตตามเข็มทิศชีวิตของครัวเรือนตนเอง โดยการลดละเลิกอบายมุข มีการประหยัดรู้จักใช้เงินอย่างมีเหตุผล มีการลดการบริโภคที่เกินความจำเป็น การจัดทำบัญชีครัวเรือนเพื่อเตือนใจตนเองในการใช้เงิน ในการสร้างอาชีพเสริมให้กับตนเองและครอบครัว ส่วนที่ 2 มีการสนับสนุนจากชุมชน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลครัวเรือนยากจน การระดมความช่วยเหลือทางการระดมทุน และให้การสงเคราะห์ด้านสวัสดิการชุมชน ส่วนที่ 3 คือการบูรณาการส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันกำหนดแผนเพื่อร่วมมือกันแก้ไขปัญหา โดยยึดครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ยึดเข็มทิศชีวิตหรือแผนที่ชีวิตเป็นแนวทางในการดำเนินงาน กระบวนการที่ 4 การดูแลชีวิต ชุดปฏิบัติการตำบลจำนวน 151 ชุดได้ออกดำเนินการดังนี้ ออกติดตามดูแลความก้าวหน้าการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือนยากจน โดยติดตามเป็นรายหมู่บ้านอย่างน้อยหมู่บ้านละ 3 ครั้ง หรือติดตามเป็นรายครัวเรือนตามความเหมาะสม และร่วมกันปรับปรุงแผนที่ชีวิตหรือแผนพัฒนาครัวเรือน ให้มีความเหมาะสมกับสภาพความเป็นจริง รวมถึงให้กำลังใจแก่ครัวเรือนยากจนในพื้นที่ 734 หมู่บ้าน มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชนรับผิดชอบเป็นรายครัวเรือน รวมทั้งผลักดันให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแล ประคับประคองชีวิต และสนับสนุนให้ครัวเรือนเป้าหมายสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีการจัดคลินิกแก้จนเพื่อให้ครัวเรือนยากจนศึกษาอาชีพทางเลือก หรือฝึกทักษะด้านอาชีพแก่ครัวเรือนเป้าหมาย หรือสนับสนุนวัสดุประกอบอาชีพให้แก่ครัวเรือนยากจนในพื้นที่ 20 อำเภอ โดยมีครัวเรือนยากจนเป้าหมายและผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,000 คน ผลจากการติดตามความก้าวหน้าการบริหารจัดการชีวิตครัวเรือนยากจน ของคณะทำงานติดตามการดำเนินงานโครงการ การบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการพบว่า 1. ครัวเรือนยากจนบางส่วนยังไม่เห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตตนเอง และหาทางออกของความยากจน 2. ครัวเรือนยากจนที่ไม่มีศักยภาพ ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยเรื้อรัง มีสมาชิกในครัวเรือนจำนวนมาก 3. ครัวเรือนที่มีศักยภาพ มักมีข้อจำกัดทางด้านเงินทุนในการประกอบอาชีพ ไม่มีที่ดินทำกิน และมีภาระหนี้สินเดิม 4. งบประมาณในการดำเนินงานยังไม่ตอบสนองความต้องการของครัวเรือนยากจนโดยตรงในห้วงเวลาที่ดำเนินงาน ควรเสริมพลังให้ครัวเรือนยากจนเกิดความตระหนัก มีแรงจูงใจที่จะต่อสู้กับความยากจนด้วยตนเอง และ 6 ควรส่งเสริมผู้นำชุมชนและสมาชิกในชุมชน ด้วยกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการชุมชน เพื่อให้ครัวเรือนยากจนและคนในชุมชนเรียนรู้การพัฒนาชีวิตร่วมกัน จากกระบวนการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการดังกล่าวข้างต้น ถือเป็นผลจากความร่วมมือร่วมใจของชุดปฏิบัติการตำบลทุกชุด ภาคีการพัฒนาทุกคนและครัวเรือนยากจนทุกครัวเรือน ที่ได้น้อมนำหลักการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นหลักชัยในการดำเนินงาน ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อให้คนร้อยเอ็ดมีครอบครัวที่อบอุ่น มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีชุมชนเข้มแข็ง
รักร้อยเอ็ด ร่วมสร้างสาเขตนคร เย้